สวัสดีครับ ผมอาจารย์วสันต์ K-Lion สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆ และผู้ที่สนใจนะครับในแวดวง ATV เนี่ยมาพบกับนักแสดงท่านหนึ่งนะครับที่เป็นสาย adventure นะครับผมขอแนะนำคุณเต้ยครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม สำหรับคุณเต้ยเนี่ยนะครับผมถามนิดนึงก่อนเลย
ครับ
งานแสดงตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้งานแสดงช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะมีละครนะครับซึ่งเป็นละครที่บอกว่าเป็นคู่จิ้น
โอ้
เป็นคู่จิ้นรักข้ามดวงดาวครับ
ผมติดตามตลอดเลยผมติดตาม
รับบทเป็นคีรินนะครับผม
และในช่วงโควิดมันมีผลอะไรต่อการแสดง
มีผลกระทบครับ1 ปีที่ผ่านมานะครับก็คือไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาผมทางทีวีเลยเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีว่ากองถ่ายก็ต้องมีการพักเบรกในการถ่าย
โอ้ใช่ใช่ มีหน้าเลยมีเวลาว่าง
ช่วงนี้ต้องว่างครับต้องว่างครับตอนนี้คิว7 วันว่างทั้ง7 วันเลยครับ
ดังนั้นวันนี้เรามา meeting กันเนี่ยเพราะอะไรเอ่ย
วันนี้จริงๆแล้วอ่ะคือผมอะครับเป็นสายลุยสาย adventure อยู่แล้วผมอะชอบมากในเรื่องของกีฬาพวก extreme ดำน้ำเสือภูเขา
โอ้นั่น
อย่างวันนี้ที่ เรามาในวันนี้ผมอยากรู้ในเรื่องของการขับขี่ adventure ขั้นพื้นฐานแล้วก็แบบ adventure ขั้น advance ของรถ ATV
คุณเต้ยเคยขี่มาบ้างหรือเปล่าครับ
ผมเคยขี่ครับแต่เคยขี่แบบทั่วไปเลยฮะแต่วันนี้ผมอยากถามอาจารย์ว่าถ้าเกิดว่าผมขี่แบบ advance แบบอาจารย์แบบขั้นเทพเขาต้องขี่แบบไหนครับอาจารย์
จริงๆแล้วนะครับการขับขี่รถ ATV เนี่ยไม่ได้ยากเลยครับทุกคนขี่ได้หมดนะครับขอรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นเอง
ครับ อ่าฮะครับผม
รถ ATV เนี่ยนะครับเป็นรถที่ถูกออกแบบมาเนี่ยให้เป็นอเนกประสงค์
ครับแล้วอย่างเงี้ยครับเขาสร้างมาเพื่ออะไรครับรถ ATV
จริงๆแล้วเนี่ยรถ ATV เนี่ยแต่เดิมแล้วมันไม่เคยมีมาก่อนแต่มันมีพื้นฐานมาจากยานยนต์ทหารอันนี้เป็นหัวใจของมันเขาจึงนำเอาข้อคิดอันนี้มาสร้างเป็นรถ
ครับผม
ATV ขึ้น
โอ้น้ำหนักของรถคันนี้ครับหนักไหมครับอาจารย์
รถ ATV เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณนะครับตั้งแต่100กิโลกรัมบวกๆนิดๆครับและถ้าเป็นรุ่นใหญ่ๆเนี่ยก็ประมาณ300ถึง400กิโลกรัมครับ
ครับ อ่าฮะตอนแรกอะผมสังเกตว่ามันมีทั้งเกียร์ออโต้มีทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ manual ที่เราสามารถปรับได้มันแตกต่างกันยังไงครับอาจารย์
ความแตกต่างไม่เป็นปัญหาของรถ ATV รถ ATV ถูกออกแบบมาเนี่ยตัวถังเหมือนกันหมดนะครับรุ่นเลยนะครับตั้งแต่เล็กไปใหญ่แต่มีการใช้เกียร์แบบมอเตอร์ไซค์คือเกียร์1เกียร์2เกียร์3แล้วก็เกียร์ถอยหลัง
ครับ อ๋ อ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนะแล้วก็เกียร์ถอยหลังครับอาจารย์ครับ
แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็เป็นแบบ CVT
อ่าฮะ
CVT ก็คือเป็นเกียร์แบบอัตโนมัติใส่เกียร์เดินหน้าก็คือ F ไปข้างหน้า
ครับ
ดึงมาข้างหลัง reverse ถอยหลัง
อ่าฮะ
แล้วก็กดไปตรงกลางก็คือ neutral แค่นี้เองครับเป็นเกียร์อัตโนมัติง่ายๆ
อ๋อครับอาจารย์แล้ววันนี้ถ้าสมมุติว่าถ้าผมขับแบบ advance ที่ถ้าอาจารย์สอนผมอะ
ใช่
ผมสามารถ drift
แน่นอน
ผมสามารถ drift ได้เลยแล้วผมคว่ำได้ไหมครับอาจารย์
ใช่ ก็ได้ครับ
มันมีโอกาสคว่ำได้ไหมอาจารย์
การขับรถเนี่ยนะครับ
ครับ
ย่อมมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นรถอะไรแต่ว่าเรามีวิธีการนี้เราเรียกกันว่าการขับขี่แบบปลอดภัยและถูกต้องของรถ
อ๋อมีวิธีการในการขับขี่
ATV ซึ่งจะมีการชดเชยน้ำหนัก
อ๋อ ผมอยาก turn pro แบบอาจารย์บ้าง
ใช่แน่นอนเลยที่คุณเต้ยบอกมาเมื่อกี้ว่าเหมือนเราไปดำน้ำเหมือนเราไปขับจักรยานหรือเราไปโดดร่มเขาจะมีการ
ครับผม เออ อ่ะครับ
turn pro นะครับจาก beginner ขึ้นมาเป็น advanced เป็น master
ขึ้นป่า advance เป็น master
ใช่ใช่อันเนี้ยเดี๋ยววันนี้คุณนี่แหละอย่างน้อยๆเลยวันนี้คุณเต้ยต้องเป็น
โอ้ ครับ
pro master แน่นอน
โอ้โห <laughs> เริ่มอยากรู้แล้วแหละว่าการขับขี่มันเป็นยังไงบ้างอาจารย์พาผมมาได้ไหมครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้การขับขี่จริงกันเลยดีกว่าครับ
โอเคไปกันครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมไปแปลงร่างชุดผมมาเรียบร้อยแล้วฮะ
ครับ โอ้โหหล่อเลยครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะทำการไปขับขี่นะครับเพื่อจะอัปเกรดปรับ
<laughs> ครับ ครับอาจารย์
advance กันเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนเลยว่ารถ ATV เนี่ยมันมีคุณลักษณะอย่างไรนะรวมไปถึงวิธีการใช้งานที่ถูกต้องและยังไม่พอครับ
ครับอาจารย์
ท่านั่งท่ายืนท่ากึ่งนั่งกึ่งยืนท่าไหนที่ถูกต้องในการขับขี่ครับ
ถ้าผมยืนขี่ได้ไหมอาจารย์เหมือนเจ็ตสกี
ได้ครับแล้วครับทีนี้เริ่มเลยนะครับเรามาดูกันว่านะครับรถ
ครับ
ATV เนี่ยมิติของมันเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยนะครับเราก็ควรจะอยู่ในเกียร์ว่าง
เกียร์ว่าง
อันดับแรกเลยต้องอยู่ในเกียร์ว่าง
ปกติทั่วไป
neutral เหมือนรถยนต์เลยนะครับต้องอยู่ในเกียร์ว่างเพราะจะได้สตาร์ทติดง่ายครับ
โอเคครับ ครับผม
รถ ATV เนี่ยครับจะต้องทำการบีบเบรกก่อนนะครับไม่ว่าจะทางซ้ายหรือทางขวา
อ๋อต้องบีบเบรก
จึงจะทำการสตาร์ทได้
ครับผม
หลังจากนั้นแล้วนะครับเรามาดูที่หน้าปัดเมื่อเราเปิดกุญแจปั๊บเนี่ยนะครับหน้าปัดจะแสดงผลเรียบร้อยเนี่ยให้เราทำการบีบเบรกนะครับซ้ายหรือขวากด
ครับ ซ้ายหรือขวาใช่ไหมครับหรือว่าไม่ต้อง
ได้ครับซ้ายหรือขวาก็ได้ครับ
บีบพร้อมกันได้ไหมครับ
พร้อมกันก็ได้ครับ
โอเค
หลังจากนั้นแล้วทำการสตาร์ทนะครับโดยการสตาร์ทเนี่ยไม่ควรเกินประมาณ 3-5 วินาทีนะครับ
3-5 วินาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่เริ่มต้นเลยนะครับ1 2 3 เมื่อเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับหลังจากนั้นแล้วเราจะเข้าสู่โหมดที่เราจะต้องทำการขับขี่แล้วนะครับ การเข้าเกียร์นะครับการเข้าเกียร์เนี่ยนะครับมันจะเริ่มจากเกียร์ว่างนะครับ neutral นะครับไปที่เกียร์เดินหน้านะครับก็คือ
ครับอาจารย์ เกียร์ว่าง neutral
F นะครับ
F
F ก็คือ forward เดินหน้า
forward เดินหน้าครับ
แล้วก็หลังจากนั้นแล้วเมื่อเราทำการถอยหลังต้องจอดรถให้นิ่งก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเกียร์จะพัง
ครับ อ๋อ
หลังจากนั้นจะเดินจาก F เนี่ยกลับมาที่ reverse นะครับคือถอยหลัง
ถอยหลังคือ reverse
ครับอันนี้ก็คือถูกต้องแล้ว
ครับผม
ทีนี้นะครับหลังจากนั้นแล้วเรามาดูท่านั่งท่ายืนแล้วก็ท่ากึ่งนั่งกึ่งยืน
ครับอาจารย์
รถ ATV เนี่ยนะครับท่านั่งเนี่ยคือท่ามาตรฐาน
ถ้านั่งแบบสบายๆเลยนะครับอาจารย์
ใช่เราจะสามารถดู vision ได้ตลอดนะครับและเมื่อจะทำการถอยหลังเนี่ยเราก็จะต้องทำการหันหลังไปดูด้วยนะครับถ้าไม่มีกระจกนะครับซ้ายและขวาเพื่อความปลอดภัยเมื่อเราทำการขับขี่ออกไปนะครับเข้าเกียร์เดินหน้า
ครับ
เมื่อทำการขับขี่ออกไปเนี่ยเราจะต้องใช้คันเร่งที่ถูกต้องคือเริ่มจาก 0 1 2 3 4 5 แล้วก็
0 1 2 3 4 5
5 4 3 2 1 เดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง
อ๋อ เดินหน้าแล้วถอยหลังอ๋อโอเคครับอาจารย์
ถ้าเราไปใช้คันเร่งแบบปั๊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 บอย่างเงี้ยอาจทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเสียได้
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งก็เกิดอันตรายในการขับขี่ด้วยนะครับ
ก็คือเหมือนมีการกระตุกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ มันจะมีการทีนี้ต่อมานะครับถ้านั่งเนี่ยนะครับถ้าเราขี่ไปตรงๆเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรครับแต่พอเราเริ่มเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะเกิดสิ่งหนึ่งเราเรียกว่า
ครับ
oversteer oversteer คือการเสียศูนย์ที่ตัวรถ
อ๋อ อย่างสมมุติว่าอันนี้ถ้าผมนั่งขับอยู่แล้วเวลาการเลี้ยวซ้ายเข้าโค้งซ้ายหรือว่าเข้าโค้งขวาครับเรามีเทคนิคกันยังไงฮะอาจารย์
ได้ ใช่ ถ้าคุณเต้ยจะต้องเลี้ยวซ้ายนะครับคุณเต้ยจะต้องทำการชดเชยน้ำหนักไปทางด้านซ้ายมือเช่นกันครับ
ครับ ก็คือต้องเอียงซ้าย
ใช่ประมาณ30องศานะครับ
30 องศาครับคุณผู้ชม
จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ถ้าคุณเต้ยทำการเลี้ยวขวานะครับก็จะชดเชยไปทางขวา
เลี้ยวขวา ครับ
30องศาเช่นกันครับ
อ๋อ
ถ้าคุณเต้ยจะต้องขึ้นไปบนที่สูงๆครับหรือลาดชัน
สมมุติว่าเราจะขึ้นในที่ลาดชันแล้วฮะ
ใช่ จะต้องยกน้ำหนักขึ้นไปด้านหน้าครับประมาณ 30องศาเช่นกัน
ก็คือ โน้มตัวไปข้างหน้าแล้วก็
ใช่โน้มตัวข้างหน้า30องศาเช่นกันเพื่อจะรองรับในการที่ป้องกันรถหงายท้องครับ
อ๋อ
และเมื่อคุณเต้ยจะต้องทำการลงจากภูเขาหรือลงจากทางลาดชันนะครับจะต้องถอยหลังไปเกือบชิดเบาะหลังเลยนะครับ
ครับ เกือบชิดเบาะหลังเกือบชิดเบาะหลัง
ใช่เพื่อไม่ให้รถมันพลิกคว่ำไปทางด้านหน้าครับ
โอเคครับ อ๋อโอเคครับเป็นการ
นี่คือองค์ประกอบง่ายๆครับ
ถ่วงสมดุลในการขับขี่
ใช่ใช่นี่คือการถ่วงสมดุลหรือชดเชยน้ำหนักนั่นเอง
อ๋อ โอเคคุณผู้ชม
ครับผม ต่อมาครับท่าที่ใช้ได้ดีที่สุดในการขับขี่ทางขรุขระเป็นลูกระนาดนะครับคือท่ากึ่งยืนกึ่งนั่งครับ
ครับ กึ่งยืนกึ่งนั่ง
เพราะคุณได้สามารถใช้ขาเนี่ยนะครับช่วยในการนะครับเป็นตัว suspension นอกเหนือจากโช้คอัพของรถได้แล้วครับ
ครับ ครับผม
และถ้าเป็นลูกระนาดที่ถี่ๆมากๆหรือว่าต้องการเหินฟ้า ที่เราเรียกว่าจัม
จำขึ้น
เราจะต้องยื่นปั๊บอย่างนี้เลยครับ
ขึ้นยืน
เพื่อเป็นการรองรับในการที่ว่าจะเหินขึ้น
ครับ
หรือเหินลง
ครับ
นะครับนี่เลยครับ
นี่คือเทคนิคแล้ว
นี่เลยครับนี่คือเคล็ดลับ
ตอนนี้ผมอยากแล้วผมอยากไปลองแบบลงสนามจริงๆแล้วครับอาจารย์
โอเค ได้ ถ้าเต้ยพร้อมแล้วที่จะทำการอัปเกรดเพื่อ
ผมพร้อมแล้วครับ
turn pro เป็น master เนี่ยเดี๋ยวเราไปขับจริงๆด้วยกันเลยครับ
โอเคไปครับคุณผู้ชมครับ
เป็นไงบ้างล่ะครับ
โอ้โหโคตรเหนื่อยเลยครับอาจารย์ทั้งสนุกทั้งความรู้สึกว่ารถ ATV เนี่ยจากปกติแล้วอะครับขับใน
ใช่
แนวระนาดแล้วก็พอผมไปลุยมันคนละความรู้สึก
แล้วคุณเต้ยได้นำเอาเทคนิคที่ผมแนะนำไปบ้างไหมเนี่ยนำไปใช้
ก็เอาไปเต็มๆเลยครับอาจารย์
โอ้โหมันเละเลย
เพราะว่าออกมาอย่างสภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับผมสภาพก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับถึงรู้ได้เลยว่ารถ
ใช่ใช่
ATV ไม่เหมือนรถทั่วไปที่รถมอเตอร์ไซค์ทำไม่ได้รถยนต์ทำไม่ได้
แตกต่าง น่าจริงด้วย ใช่คุณเต้ยฝากผลงานหน่อยครับ
ผมนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับละครซีรีส์วายนะครับรักข้ามดวงดาวแล้วก็หลงเงาจันทร์แล้วก็ยังมีรายการเที่ยวตามข่าวที่จะพาคุณผู้ชมไปสนุกสนานในทั้งการกินและการเที่ยวนะครับยังไงฝากติดตามผลงานเต้ยได้ที่ Facebook เต้ยรดิตรัตนโอภาสกุลหรือว่า IG นะครับในที่รดิตเต้ยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกด Subscribe และก็กดแชร์และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ยังไงก็ตามนะครับเราได้ทำการ test นะครับได้เห็นทั้งวิธีการขับขี่การเทคนิคต่างๆนะครับรวมถึงคุณเต้ยเนี่ยได้ turn pro
ครับ
และยังไม่พอครับได้ดูความหล่อความเท่บึกนะครับในสายออฟโรดนะครับของนายแบบนักแสดงท่านนี้ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีความสนใจนะครับอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากดูรายการดีๆแบบนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเพจ
ครับ
K-Lion ATV Off-Road และ K-Lion Motor YouTube Channel นะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับคงต้องลาไปก่อนครับขอบคุณคุณเต้ยมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณอาจารย์ครับสวัสดีครับ